มันมีอัปเดตใหม่
NotebookLM มันไม่ใช่อ่านตามสิ่งที่พี่พูดเป๊ะๆนะ แต่มันเหมือนไปทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแล้วย่อยออกมาให้ง่าย
คือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างคนเรากับ AI Chatbot อย่างเช่น ChatGPT เนี่ยค่ะ
ฟังเสียงฮะ
ครับผม เป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้
AI นะครับ
มาจากงานวิจัยร่วมเลยนะคะ
นับวันยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
AI มันเข้าใจภาษาไทยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ AI Good Enough ค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับนะสู่รายการ AI พอดีคำครับ จาก AEIOU ฮะ ที่ผมแล้วก็ก้าวเนาะจะเสิร์ฟครับ เรื่องราว AI ที่ดูยากให้พอดีคำเหมือนโอมากาเสะครับ
ค่ะ พูดถึง AI วันนี้เข้ากับคอนเซปต์รายการของเราพี่อ้น
ยังไงครับก้าว
คือย่อยเรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่าย เพราะว่า AI ตัวนี้เวลาที่เราต้องการสรุปข้อมูล
ครับ
หรือต้องการแปลงข้อมูลอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบเข้าใจแบบง่ายๆอ่ะช่วยได้เยอะเลย AI ที่ว่านี้ชื่อว่า
NotebookLM เป็นของ
เออ
Google บอกเลยว่ามันมาใหม่นะฮะ แล้วก็ว้าวมากๆ
ค่ะ
คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนคือจริงๆแล้วผมกับก้าวเนี่ย ก็เราก็อยู่กับ AI มาประมาณ 2 ปีเนาะจะเห็นพัฒนาการเห็นการอัปเดตตลอดเวลา แต่ช่วงนี้อัปเดตน่ากลัวมากจนต้องเล่าให้ฟังครับ
ใช่ ค่ะ จริงๆ NotebookLM อ่ะ ก่อนหน้านี้คือเราก็ว่าว้าวแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมา มันมีอัปเดตใหม่อย่างที่พี่อ้นบอก มันทำให้เราเข้าใกล้เขาเรียกว่าอะไร ความเก่งความฉลาดของภาษาไทยแบบมากๆอ่ะ แล้วอย่างแบบ AI มันเข้าใจภาษาไทยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
คือตกใจที่เราพูดถึงอ่ะ
ใช่
มันไม่ได้แค่ text หรือว่าตัวอักษร แต่ว่ามันสามารถแปลงออกมาถึงขั้นเป็นเสียง
เสียงนะครับ เป็นเสียงเป็นพอดแคสต์นะฮะ คือผมมองงี้ครับ ไอ้เจ้า NotebookLM เนี่ย เจ้าของคือ Google
ค่ะ
และโปรแกรมนี้แพงไหมก้าว
อ๋อ เราตอนนี้เราไม่เคยเสียเงินเลยนะคะ เราใช้ฟรี
คือใช้ได้ฟรีฟรีนะฮะ
ใช่
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้คือให้มองว่าเราสามารถสร้างเนาะไอ้เจ้าโน้ตบุ๊กเนี่ยเหมือนเป็นคลังความรู้ส่วนตัวได้ และฟรีด้วยจาก
ใช่
Google ครับ
คือให้จำคำว่าโน้ตบุ๊กเอาไว้ เราจะมีโน้ตบุ๊กของเราหลายๆเล่มก็ได้ เป็นคลังก็ได้ จริงๆก่อนหน้านี้มันไม่ได้ชื่อ NotebookLM นะพี่อ้น มันชื่อโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง
สักอย่างนะซึ่งยากมาก
ใช่ เอาเป็นว่าไม่ต้องจำ แต่แค่ให้เข้าใจคอนเซปต์ว่า อ๋อ เรามีโน้ตบุ๊กหลายเล่ม มีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ แล้วก็แค่ manage จัดการอยู่ในโปรเจกต์ของเราได้ ถ้าอย่างนั้น
เรามาลองกันดีกว่าว่าทำอย่างไรเพราะว่าวันนี้ครับ
ค่ะ
ไม่อยากเล่าเฉยๆอะ
เดี๋ยวเรามาทดลองทำให้ดูว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วมันเหมาะกับงานประเภทไหนอย่างไรบ้าง
ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำพร้อมๆกันแบบง่ายๆนะฮะ เริ่มต้นครับ อาจจะเปิดเป็นอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์แนะนำ Google Chrome ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ notebooklm.google.com ครับ นี่คือผมเข้ามาแล้วเห็นไหมฮะ ผมจะมีหลากหลายโน้ตบุ๊กคือหลายเล่มแล้วกันมีอยู่หลายช่องเลยนะ
ค่ะ
บางช่องเป็นเรื่องงาน Research AI บางช่องเป็นเรื่องคลิปที่เป็นสร้างเงินล้านด้วย AI นะฮะ บางช่องเป็นเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ ทีนี้ผมจะลองกดสร้าง ช่องใหม่ นี่ครับ พอเข้ามานะครับไอ้เจ้า NotebookLM จะถามเราว่าเนี่ยก้าวว่า เฮ้ยวันนี้พี่อ้นอยากที่จะอัปโหลดเป็นแบบไหน
ค่ะ
คลังความรู้ครับเขาเรียกว่าแหล่งความรู้ ก็สามารถอัปโหลดไฟล์จากพวก Google Drive เราได้
อืม
หรือลิงก์ก็ได้ ลิงก์เว็บไซต์ได้
ค่ะ
ลิงก์ YouTube ได้ หรือวางเป็น text ข้อความก็ได้
อืม
และที่น่าสนใจครับ เราสามารถใส่เป็นไฟล์เสียง ก็ได้ฮะ เราสามารถใช้มันถอดเสียงที่ประชุมได้ด้วย
อ๋อบางคนชอบถามหา AI ว่า AI ตัวไหนที่สามารถถอดเสียงได้
ใช่ครับ
ตัวนี้ช่วยได้
ช่วยได้ช่วยได้แต่ว่ามันจะเป็นการถอดเสียงมาแล้วสรุปนะ คงไม่ถึงขั้นถอดมาเป็นคำๆ
อ๋อ อ๋อบางคนเข้าใจผิดคิดว่าถอดเป็น minute by minute แบบเป๊ะๆแต่อันนี้คือถอดปุ๊บสรุปให้
ยัง แต่มีความน่าสนุกตรงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็คือว่า พอเราใส่ข้อมูลต่างๆไปแล้วว่าพี่ขอลองอัปโหลดก่อน
ค่ะ
งั้นวันนี้ขอเริ่มง่ายๆ ลองเป็นลิงก์ YouTube แล้วกันนะครับ ผมกดที่ YouTube ครับ งั้นเราขออนุญาตไปเอาลิงก์ YouTube จากรายการเรานี่แหละ AI Good Enough ช่องอื่นๆ
อืม
เอาเรื่องอะไรดี เอาคลิปนี้ดีกว่าตอนแรกเลย มัดรวม AI Trend
ค่ะ
นะเข้ามานะฮะ อ่ะก็ไปกด Copy ครับ URL ข้างบนฮะ นี่ครับ แล้วก็มาวาง เห็นไหมแค่วางครับ กดแทรก กดแทรกดูนะ
โอ้แล้วเขาก็
เรียบร้อยแค่นี้
เขาพยายามที่จะ summarize ข้อมูลพยายามที่จะสรุปข้อมูลมาให้
ใช่ ใช่ดูสิฮะ แค่เข้ามาเขาสุดวันนี้ส่องเทรนด์ AI ปี 2025 กับ AEIOU
ค่ะ
และสิ่งที่น่าสนใจคือเราสามารถพิมพ์ถามมาได้
อ๋อ
เวลาที่เราพิมพ์ถามแชทเช่น AI Trend ที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมส่งไปเลย มันจะเข้าไปอ่านข้อมูลในแหล่งข้อมูลมาตอบเรา
อืม
เห็นไหมมาละ นี่ครับ จากแหล่งข้อมูลที่คุณให้มา ซึ่งเป็นการถอดเสียงวิดีโอมัดรวม AI Trend ปี 2025 by AEIOU นะฮะ
ค่ะ
ก็มีครับ AI in everyday life AI for everyday work
ค่ะ
เห็นไหมมันจะแม่นมาก
เออเพราะว่ามันก็ไปดึงจากข้อมูลที่เราให้มัน
และเป๊ะ ถ้าเกิดใครอยากเช็คว่าเป๊ะไหม ลองไปย้อนดูนะฮะ เป๊ะมาก
ค่ะ
และที่น่าสนใจคือ 9 เราสามารถใส่แหล่งข้อมูลได้มากกว่าหนึ่ง
อ๋อ
เช่นอ่ะพี่ขอไปคลิปถัดมา
อ่าเรื่องที่สอง
เอาเป็นคลิปคลิปคลิป เอาเป็นเรื่อง นี่ละกันโมเดลต่างๆ ก่อนหน้านี้นะฮะ กด Copy นะ แล้วก็มากดเพิ่มเหมือนเดิมครับ
ค่ะ
เพิ่มเป็นลิงก์ YouTube กดวาง
แล้วก็แทรกเลย
ใช่ นั่นหมายความว่าเราสามารถทำโน้ตบุ๊กเล่มนี้เป็นแหล่งรวมความรู้ช่องของ AEIOU ก็ได้ครับ
อืมแล้วก็คือถ้าสมมุติเราอยากรู้เกี่ยวกับ EP ไหนเราก็แค่พิมพ์ถามเขา
ใช่
เขาก็จะไปดึงจากที่เรามีข้อมูลในคลังโน้ตบุ๊กนี้ไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ อ่ะหรือพี่ลองใส่สัก 3 EP แล้วกัน เอาเรื่องตัว
ค่ะ
search ด้วย มาฮะ
อา
Copy ครับ มาวาง กด
ความเจ๋งคือ
มันไวมากเลยอ่ะ
เนี่ยค่ะ ใช่มันไวแล้วก็มันเข้าไปอ่าน YouTube ได้
ใช่ครับ
มันแบบเป๊ะมาก
นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็น use case การประยุกต์ใช้แล้วกันสมมุติวันนี้พี่อยากเรียนรู้เรื่อง
ค่ะ
AI
อืม
อยากเรียนรู้เรื่องสุขภาพแต่บางทีไม่อยากรู้แหล่งความรู้จากไทย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถไปเอาลิงก์ YouTube ต่างประเทศที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วมาย่อยได้ด้วย
อืม
อ่ะทีนี้ดูนะครับสิ่งสำคัญคืออย่างที่ก้าวบอกเลยว่า ถ้าพี่ถามว่าขอ มันมีคีย์ลัดด้วยเช่น AI ช่วยชีวิตประจำวันได้อย่างไร มันจะไปกวาดมาทุกแหล่งข้อมูลด้านซ้าย
อา ค่ะ
ที่เราติ๊กเครื่องหมายถูกไว้
อ๋อแต่ถ้าเราไม่ติ๊กก็ได้เขาก็จะไม่เข้าไปหาในนั้น
ได้ เราเลือกได้ว่าอยากเอาคำตอบมาจากซอสไหน
ค่ะ
น่ากลัวเนาะ และเห็นไหมครับว่ามันจะบอกเลยว่าคำตอบนี้นะฮะมาจากลิงก์อันไหนครับ
เออ
1 2 3 ก็คือสามารถย้อนไปดู
อืม
reference ได้
ค่ะ
สะดวกมาก
ค่ะ
และไม่พอครับ คือเราก็นึกว่าจริง ๆ แล้วว่าพอมันมีแค่ดึงข้อมูลจาก YouTube มาก็ work แล้ว ด้านขวาฮะจะมีคำว่า Studio
อืม
เราสามารถถอดมาเป็นไฟล์เสียงพอดแคสต์ได้ด้วย แต่ว่าก่อนจะเริ่มคือถ้าพี่กดสร้างเลยในก้าวมันจะเป็นเสียงภาษาอังกฤษ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปรับตั้งค่าก่อน
นิดหนึ่งนะ หรือถ้าคนไหนอยากฟังภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องปรับนะฮะ เราสามารถมาที่การตั้งค่าด้านบนฮะ เลือกคำว่าภาษาที่เป็นผลลัพธ์
ค่ะ
เลือกภาษาไทยได้เลย
ไทยมีแล้ว
มีแล้วและอ่ะดูความโหดนะ
ค่ะ
ทีนี้ พอพี่กดคำว่าสร้าง รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มันจะรอประมาณสัก 2-3 นาทีสำหรับครั้งแรก
อืม
สำหรับครั้งแรกนะฮะ อ่ะ งั้นระหว่างรออันนี้ อยากให้ไปลองฟังอีกหนึ่งเคสที่พี่เคยทำพอดีช่วงที่ผ่านมาฮะ ทาง OpenAI มีออกงานวิจัยหนึ่งชื่อว่า AI X Human
ค่ะ
น่าสนใจมากว่าวันนี้ AI ครับจะมีผลกระทบกับมนุษย์ยังไงบ้าง แต่เป็น paper ไง
Paper เราก็คือหนึ่งมันเยอะมันยาวแล้วก็เวลาอ่านงานวิจัยอาจจะต้องแบบเอ้ยเราต้องตีความเยอะอะอาจจะยากไปสำหรับบางเนื้อหา
มันเยอะ ใช่ อืม พี่ก็เลยโยนเข้ามา paper โยนเข้าไปเลยฮะ
ค่ะ
ของ OpenAI นะฮะ รวมถึงใน PDF ต่างๆ ที่เขา study มา พี่ก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะถอดมาเนาะเป็น text นะฮะ
ค่ะ
และมาลองดูฟังไฟล์เสียงดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรนะฮะเป็นอย่างไร เพราะว่าทำไมอันนี้ถึงเร็วกว่า คือพอเราได้มีการเคยเปิดไฟล์เสียงรอบหนึ่งแล้วอะมันจะมาแบบนี้เลยครับ ไปฟังนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่มันเริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างคนเรากับ AI แชทบอทอย่างเช่น ChatGPT เนี่ยค่ะ
ฟังเสียงฮะ
ครับผม เป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้
AI นะครับ
มาจากงานวิจัยร่วมเลยนะคะ ระหว่าง OpenAI กับ MIT Media Lab เขาวิเคราะห์ข้อมูลเยอะมาก
อือหือ
เยอะมาก
ทั้งข้อมูลการใช้งานจริง แล้วก็มีการทดลองแบบควบคุมด้วยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่า RCT
ใช่เลยค่ะ
เห็นป่ะ
ซึ่งก็น่าจะทำให้เราพอเห็นภาพนะคะว่า
เราไม่ต้องไปนั่งอ่านอะ
การคุยกับ AI เนี่ย มันส่งผลต่อ
เห็นไหม
คือแต่สิ่งที่ว้าวมากกว่านั้นคือภาษาไทยที่บอกตั้งแต่ช่วงแรกว่า เขาพยายามโคลนนิ่งความเป็นมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราบอกว่า AI อ่ะมันมีข้อจำกัดเรื่องของเสียงเนาะ
ใช่ครับ
ที่มันยังดูไม่ธรรมชาติ มันยังดู monotone แต่นี่คือถือว่าพัฒนาการดีขึ้นเยอะมาก มากๆ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ถ้าได้ยินมีคำว่าแบบเยอะมาก มีคำว่าใช่ครับ แล้วก็คือ
จะมีอืมมีเออมีอ่ามาตลอดเลยฮะ
มีพยายามแบบมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะเรียกว่าแบบดีขึ้นเยอะมากๆ
ใช่
แต่ก็คือความว้าวคือจากแค่สรุปข้อมูล แต่ว่าแปลงออกมาเป็นไฟล์เสียงได้อะ
และนี่มันเพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีเองนะ แค่ปี 2 ปี
อืม
AI ไวมาก ๆ แล้วจริง ๆ คือเราสามารถนะ กดนี่ครับ จุด 3 จุด ดาวน์โหลดเป็นไฟล์เสียงลงเครื่องได้เลยครับ
อ๋อ ก็ง่ายขึ้นค่ะ
ใช่ครับ
เออ คือ use case ที่เราพยายามนำมาปรับใช้อย่างพี่อ้นใช้งานวิจัยจริงๆ ก็เหมาะกับคนที่เป็น researcher เป็นนักวิจัยเหมือนกันนะ เพราะว่ามีข้อมูลที่เป็นเอกสารงานวิจัยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ยัดใส่เข้าไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก่อนจัดหมวดหมู่ให้ได้ก่อน แล้วก็สรุปออกมาหรือบางทีอ่ะเราต้องการอะไรที่มันมี reference เนาะว่าเออเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากชุดไหน แล้วเขาก็ไม่ได้ออกไปหาที่อื่นถ้าเราไม่ได้ติ๊กถูกต้องไหมคะ
ใช่
ก็อาจจะพิมพ์ถามอย่างเช่น ย่อหน้าที่3พูดเรื่องอะไรสรุปประเด็นตรงย่อหน้านี้ให้หน่อย เนี่ยอันเนี้ยง่ายมาก ง่ายจริงๆ จากข้อมูลยากๆกลายเป็นข้อมูลง่ายๆได้อ่ะ
ใช่
อืม
แล้วจริง ๆ มันได้หลายหลาย use case นะ จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกว่าใช้ในการเรียนก็ได้
ค่ะ
คืออันเนี้ยอาจจะมาเขาเรียกว่าช่วยไม่อยากใช้ว่า disrupt ช่วยการศึกษาให้ง่ายขึ้นไวขึ้น เพราะว่า บางอย่างคืออย่างพี่ไงครับ ตอนแรกพี่อยากรู้เรื่อง AI X Human
ค่ะ
แต่ไม่มีเวลา คือถ้ามานั่งอ่าน
อืม
paper พี่ว่าต้องมีอย่างน้อย1ชั่วโมงแบบตั้งใจอ่าน
อืม
แต่ไม่มีเวลาเราสามารถก็สรุป simplify คือย่อให้มันง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วก็โหลดเป็นไฟล์เสียงฟังระหว่างขับรถก็ได้ด้วย
ได้ค่ะ อีก use case หนึ่งระหว่างรอ เมื่อเช้าเลยพี่อ้น
ยังไงครับ
อยากทำเป็นฟังข่าว
ฟังข่าว
ใช่ เพราะว่าเราทำได้นี่คือ จากก่อนหน้านี้เราคิดว่าเออ AI อาจจะยังมาแทนผู้ประกาศข่าวไม่ได้ <laughs> แต่อันนี้คือยังไม่มาเป็นรูปร่างหน้าตานะคะ มาเป็นแค่เสียงเนี่ย ก็เลยยัดข้อมูลที่เป็นเนื้อหาข่าวของวันนั้นเข้าไป แล้วก็ให้เขาอะเล่าให้ฟัง ก็ทำได้นะ ก็อันนี้เป็นอีก use case หนึ่งที่เอาไปใช้ได้ เพราะว่าบางคนเป็น content creator
ครับ
อยากจะรายงานข่าวของวันนั้นน่ะ แล้วอยู่โยนเข้า NotebookLM อ่ะ ก็ทำได้เหมือนกัน อืม
ซึ่งอนาคตพี่เชื่อว่ามีหลายคนถาม เอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่จะโคลนนิ่งเสียงตัวเอง
อาจจะเป็นไปได้
พี่ว่าเป็นไปได้
คือตอนเนี้ย ยังเป็นเสียงที่เป็นเสียงมาตรฐานที่เขาให้มาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าเป็นเสียงของคนคนนั้นจริง อันนี้จะแบบโหดกว่านี้ น่ากลัวมาก
ใช่
อืม
แล้วนี่คือจริงๆเรานอกจากที่มันถอดมาแล้วเราถามมันนะครับ ด้านขวาเราสามารถเพิ่มเป็นโน้ตได้ด้วย
อืม
เห็นไหมพี่อาจจะเพิ่มเป็นคู่มือการเรียนรู้ มันก็จะถอดมาให้นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมมาเลยฮะนี่ครับคำถามแบบสั้นนะ2-3ประโยคนู่นนี่นั่นนะฮะนี่ครับมีหมดเลยครับ พี่ว่ามันสามารถปรับไปใช้ได้หลายอย่างมากเลยนะ
ค่ะ อุ้ยดูสนุกดูว้าว
อ่ะ มาแล้ว
อ่ะ ฟังกันหน่อย
มาลองฟังอันนี้ดีกว่านะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เราฟังสดๆพร้อมกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่อง AI กันนะคะ จากที่เมื่อก่อนเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวมากๆของคนไอทีเนาะ ตอนนี้มันแบบเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราจริง ๆ แล้ว
ใช่เลยครับ แล้วก็เข้ามาในการทำงานด้วย คือมันเปลี่ยนไปเร็วมากจริง
มีตัวอย่างอะไรที่เห็นภาพชัดๆไหมคะว่ามันใกล้ตัวขนาดไหนแล้ว
ๆ มีเคสที่น่าสนใจอย่างเช่น
มีเออด้วยนะฮะ
ใช้ AI ช่วยเทียบราคาช็อกโกแลตเฟอร์โรครับ
ใช่อันนี้คือเคสที่พี่เล่า
ว่าซื้อแบบไหนถึงจะได้ราคาต่อชิ้นถูกสุดอะไรแบบเนี้ย
เป็นเคสที่พี่เล่าใน EP แรก
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่น่าเชื่อ
ครับ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพก็มีคนลองใช้ช่วยอ่านผลตรวจสุขภาพเบื้องต้น คือมันก็ให้ข้อมูลคร่าวๆที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ
อืมอืมก็น่าสนใจดีค่ะ
อืมอืม
แล้วในมุมของการทำงานล่ะคะ ที่มีคนเปรียบเทียบว่าต่อไป AI จะเหมือน Excel นี่คือยังไงคะ
อ่าใช่ครับแนวคิดนี้คือ
มี
AI จะกลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานเลยสำหรับเพิ่ม productivity คือถ้าใครใช้เป็นเนี่ย งานมันจะไปได้เร็วขึ้นมาก ไม่ว่าจะสายงานไหนๆ การตลาด HR Sales ได้หมด
เหมือนที่ Excel เคยเปลี่ยนวิธีการทำงานกับตัวเลขไปเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือเครื่องมือทุ่นแรงชั้นดี
อ่ะ ประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับก้าว
<laughs> คือนับวันยิ่งโหดขึ้นเรื่อย
ใช่ แล้วถ้าสังเกตดีๆอ่ะมันไม่ใช่อ่านตามสิ่งที่พี่พูดเป๊ะๆนะ แต่มันเหมือนไปทำความเข้าใจ
ๆค่ะ
เนื้อหาทั้งหมด แล้วย่อยออกมาให้ง่าย
อืม
ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกอะครับ
เออเรียกว่าเข้าใจง่ายจริงๆอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความแม่นยำทางข้อมูลคือมันอยู่ที่สารตั้งต้นน่ะพี่อ้นถ้าข้อมูลเราถูกต้องหมายถึงว่าสรุปออกมาถูกต้องแล้วแปลงเป็นเสียงอะมันก็จะถูกต้องตามแต่บางทีเรา
ครับ
ยัดข้อมูลไปแบบ เยอะเกินหรือว่าพอเขาสรุปออกมาแล้วเราไม่ได้ตรวจทานอะเวลาเขาไปแปลงเป็นเสียงมันก็อาจจะผิดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีเช็คก่อนแต่คือขนาดเนี้ย มันฉลาดมากแล้วนะ
ใช่ แบบนี้คือเราสามารถไม่รู้นะในบริษัทต่างๆ หรือแบรนด์นะฮะอาจจะไปปรับใช้เป็นการเขาเรียกว่าสร้างพอดแคสต์เล่าเรื่อง
ค่ะ
ทุกวันลง YouTube ยังได้เลยนะ
อ๋อล่าสุดก็คือเพื่อนก้าว
เหรอ
เป็นนักข่าว
ครับ
ไปสัมภาษณ์ แขกรับเชิญมา
เป็นไงฮะ
แล้วก็เป็นไฟล์เสียงนี่แหละแล้วก็โยนเข้า NotebookLM ก็ถอดสรุปออกมาตกใจมากปกติเวลาที่เราจะถอดเทปถอดเสียงออกมาค่ะคือเราต้องนั่งฟังแล้วเราก็จดเนาะว่าเขาสัมภาษณ์ประเด็นไหนอันนี้คือทุ่นแรงเยอะมาก
อย่างนี้สบายเลยเนี่ย
แล้วเพื่อน เพื่อนบอกโอเคสบายอ่ะจริงแต่สิ่งที่น่ากลัวคือเพื่อนตกใจ จะยังมีงานทำอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เราจะย้ำเสมอทุกเทปว่ามี
มีครับ เพราะว่าอันนี้ผมอนุญาตเสริมแล้วกันเผื่อผมเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้จะมีความกังวล
ค่ะ
คือ AI อ่ะมันจะมาช่วยทุ่นแรงเรา แต่ความ
ค่ะ
humanize อะมันแทนเราไม่ได้ครับ
ถูกต้อง
ฉะนั้นคือผมมองว่าถ้าเป็นเรื่องข่าวสรุปที่มันประเด็นทั่วๆไป
อืม
อาจจะใช้มันได้ แต่บางรายการที่มันต้องเขาเรียกว่าน้ำเสียงที่เข้าถึงจิตใจคน หรือมีความ
ค่ะ
empathy มากขึ้นมีความใส่ใจมนุษย์มากขึ้น อันนี้ครับ AI ไม่สามารถมาแทนเราได้ครับ
ค่ะแล้วก็เรื่องของข้อมูลสำคัญนะเราก็ต้องตรวจเช็คก่อนต่อให้เขาทุ่นแรงเราได้เยอะแค่ไหนอ่ะแต่ว่า AI ก็คือ AI อะค่ะมันก็อาจจะมีข้อจำกัดหรืออาจจะมีบางอย่างที่มันผิดพลาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องตรวจสอบก่อนเราก็ต้องมีองค์ความรู้มากเพียงพอในการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ครับ เป็นยังไงครับสำหรับวันนี้ฮะ
ดีดีเป็นเครื่องมือที่เหมาะกับรายการคอนเซปต์รายการของเรามากนะคะสำหรับ NotebookLM นะคะหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้ค่ะ
ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับจริงๆแล้ว AI มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเกินไปนะฮะอัปเดตทุกวันครับง่ายๆก็แค่ลองเปิดเล่นดูนะฮะผมเชื่อว่าในอนาคต AI จะยิ่งง่ายกว่านี้อีกแล้วก็มันจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะครับ
ค่ะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับ AI Good Enough AI พอดีคำนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ